ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่พีกกอกนะคะ วันนี้ <laughs> พาเอ็ดเบนนะมาดูสิ่งนี้นะคะ หลังบ้านลุงเนาะ
เข้าสู่ช่องเป็นกกอก
เพราะว่าเอ็ดเบนบอกว่า
แอดเบนแล้วก็
ค่อยยังไม่เคยไปดูเลยไม่สั้น
พา FC นะคะมาชมด้านหลังนะคะ
นี่ มะละกอก็พอดีตำเลยนะคะกำลังดกนี่เป็นดอกเยอะเลย
มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่า แอดก็ได้ยินข่าวมานะคะว่า มีคนนะคะ มาอยู่บ่อยๆนะคะว่ามาทำอะไรกันแอดเลยจะพา FC นะคะไปดูว่า มีอะไรที่บ้านหลังบ้านในช่างใหญ่
มาทางกกอก
ใช่
แต่ทยอยมาไม่ใช่มาทีเดียว
แต่ทยอยมาเรื่อยๆนะ
แมนเดี๋ยวเราไปดูเขาตามหาอะไรกันตรงนี้
เนี่ยแหละ เฮ้ย
แบบนี้เลยนะเบนนี่ เจ้ากล้าไหมเจ้ากล้าไหมเนี่ย
จริงอ่ะ ไม่อ่ะ ไม่กล้า
เฮ้ยหนามเฮ้ย โอ้โห
ไม้ขอนใหญ่ใช่ไหมที่นี่
โอ้ค่อยจนตุกจือ
เอา เหรอ จริงอ่ะ ไหนอ่ะปลายมันดิ
มันก็เตอหันแล้วสุดแค่นั้นแล้ว
โอ้โห
มัน ช่วงที่น้ำขึ้นมาเนี่ยปลามันจะมาลอยมันจะขึ้นมาตรงนี้
อ๋อมันวิ่งขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหม
ปลาดุกปลาช่อนใช่มันวิ่งขึ้นตรงนี้เลยนะ
ปลาดุกปลาช่อน
โล่งเพราะว่าเขายังไม่ปักดำกัน
ใช่
อ๋อผืนนี่
อ้าวใครอะ แอดบาวนก
ฮะ
ฮะ
เจ้าไปอะไรนก เฮ้ยเจ้ามายึดเถียงในตำนานเขาบ่
เอามาเจอใคร
ใช่ยังไงแล้ว
เถียงในตำนาน <laughs> แอนนกยึดแล้วโอ้โห
เสียงในตำนาน เออมาได้บรรยากาศมากใช่ไหม
ไปอะไรเนี่ยถามจริงๆ
ไม่ใช่ช่อน
อ๋อ
ฮะ
ฮะ
โอ้ โอ้ที่เขาเที่ยวมาเที่ยวมาเนี่ยเขามาช่อนกันนี่เองเบน
อ๋อ รอไปมาดู
เราไปดูแล้วเขาได้กันไหม โอ้แม่บ่าวนกมาช่อน ไหนล่ะ
ไหนอะ
เอาคนอยู่ไหน
นี่ไงหน่อไม้ก็เริ่มออกเลยเนาะเพื่อนมาปลูกเนี่ย
หน่อไม้เลี้ยงน้องเด้
ดีดี จะได้กันดินด้วย
ได้ยินแต่เสียงน้ำเงียบเงียบ
ได้
นี่เขาหว่านก้าเลยเบนนี่
อ๋อว่าแล้ว
เขาก็เอาน้ำจากตรงนี้แหละขึ้นมาเขาสูบขึ้นมา
โอเคนี่เห็นไหมว่าแหล่งน้ำตรงนี้นะคะก็ดีเลยก็ได้ประโยชน์นะคะแหล่งน้ำตรงนี้เพราะว่า
ไม่หว่านแล้ว มีประโยชน์ ใช่
ถ้าสมมติจะดำนาใช่ไหมถ้าน้ำ
ถ้าไม่มีน้ำจริงๆ
ใช่ก็ต้องใช้แหล่งน้ำตรงนี้ขึ้นมาโอ้ดีค่ะนี่เห็นไหม
ดี เป็นประโยชน์หลายอย่าง แล้วก็นี่แถมตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้ ทุกคนอิ่มท้องด้วยเบน
ใช่โอ้โห
นี่ โอ้หมานยี่บ่ป้านกเอ้าป้านกมาคนเดียวบ่
ยายพาไป
เอายายพาไปอยู่ไหน
ไหนอะ มีไหม
โอ้ยบนเราบนเหล่แท้
ได้อยู่ นิ่วนิ่ว
น้อยหน่อย น้อยหน่อย
โอ้แสดงว่ารุ่นน้ำมันขึ้นแล้วเนาะป้านกเนาะ มันรุ่นไหมอันนี้น่ะ
น้อยหน่อยหนึ่งเนาะ
ป้านกไม่มีน้ำเหรอคะ
ได้
ฮะ
ได้
มันงกคุย
เออถ้าไม่ใส่ถุงเท้าไม่ได้
น้ำมันปัก
แมน โอ้อันนี้น่ะเขามันน่าจะขึ้นแล้วปะนุก็เพราะว่า
มันหุ้นแล้วนี่
เขามากินหลายรอบแล้ว
โอ้
เห็นชาวบ้านเขาทยอยมาอยู่
เธอมามันนี้
อืม
โอเค เธอมาไม่ดี ไม่มีดอกมันอีก
มันขึ้นแล้ว
น่ะ
ค่อยๆค่อยๆน้ำมันเยอะด้วย
ได้ยี่บ่เนียวน่ะ เนียวได้ไหม มีเนียวไหม
ไม่มีเนียว
ไม่ไม่มีไม่เป็นตัวเนียวเนาะ
เฮ้ยขับไปซ่อนนะคุณน่ะได้บ่
ใส่
นายถุงนี่
ได้มะเขาเอายมก็ไปอยู่วันนี้
มาดินแล้ว
ขอน้ำลายเราก็เฮอซ้อนอยู่ไหน
ยากมาน้ำยาสิ ยังไม่ได้ข่อยมันชวนไม่กินหรอก ก็เด็ดเลย
เออ เขามาซ่อนน่ะได้อยู่ได้ลูกกบก็ฮะมันหึนหมดละละอันนี้ละ
เป็นที่เลย นั่นแหละเนาะ
แต่ว่ามันก็แบบมีแมนมาได้ละหลายนะปะนมมันก็บาทหนึ่งสองบาทหนึ่งหึงถือบาทหนึ่ง
อ้าวอีกคนนึงไปไหนอะคะยาย
ผู้
ผู้เฮาไปเล่าไปเหล่พูน
คอยมีเฮาได้
อยู่มุมโน้น
เฮาไปไล่
คอยยันหลุม คอยยันหลุมคอยมีเฮา
มันน่ะหน่อไม้นะออกงามแต่เบ้นอยู่ตีนเจ้าน่ะ
ใช่ใช่
เนาะ
ยามนี้และ
หน่อไม้กำลังออก
ไม้ออก เนี่ยดีแล้วเนาะเพราะว่า จากที่ทำตรงนี้แล้วเขาก็ปลูกต้นไม้ไผ่เลี้ยงกัน
แม่น กันเซาะ
ใช่กันเซาะดินด้วยนี่นะ FC
กันดินพังทลายนี่
นี่หนองน้ำเหมือนกันนะคะเห็นไหม
โอ้ป้านกมาช้าเกินไปแล้ว
มันหมดแล้ว
มันขึ้นหมดแล้ว
ฉันไม่รู้ว่ามันมีลูกหัว
อ๋อ
นะคะจาก
มันขึ้นมาแล้ว
ตอนนั้น
ซ่อนก็ไม่เป็น
เนี่ยจะเป็น
2-3 วันก่อนนะเขาก็มาก็ร้องไปแถวที่มันไม่มีหญ้านี่แหละแถวไม่มีหนามนี่แหละเขาก็ร้องไป
ไร่บอก
งานนี้ไม่ยืน
มันก็จะตัวใหญ่แบบนั้นแหละยาย
ก็คือ
เนาะมันไปละ
แมน
เนี่ยนะคะที่เทดินนะคะแต่ว่าหนองน้ำตรงนี้นะคะก็ยังปกตินะคะเราไม่ได้
มาเลย รถตรงนี้
ก็เลยทำให้ตรงนี้ก็
ร้องไปเลยย่างไปเลยแล้ว
ก็นี่มันน้อยก็ดอนี่
โอ้ยเหม็นความ
สาธารณะ
ทำใหม่เลยผลิตใหม่เลย
ต้นไม้
ค่อยยังผลิตอยู่ตอนนี้แต่นู่นแหละสงสัยปีหน้าได้ไปซ่อน
เป็นไม้
ได้ก็จะเป็นพระจะหายเยอะอีกโอ้ยโอ้โห
โอ้ เออออกไรหนูแท้เนาะ
อ๋อออกทุกกอแล้ว
นี่แถวนี้แหละค่อยมาเก็บกระตันน่ะ
อ๋อเหรอ มาเองเลยนะ
แพ็คคู่เลยใช่พลอยมาด้วยน่ะ
เออเอาพลอยมาด้วย
มาแถวนี้แหละเบน มาแล้วก็โอ้โหเป็นแพ็คคู่แพ็คคู่เลยโอ้โห
อ๋อ
สนุกมาก
สนุกมากตุยตุยเลยใช่ไหม
แมน ค่อยก็ยังไม่เคยมาเก็บนะตุยตุยเลย มันขี่กระหลังกันมาเลยนะ
ตุ้งตุยตุ้งตุย ขี่หลังกันมาอีกด้วยโอ้โห
แมน <laughs> เอาทีละทีอะทีละสองทีละสอง โอ้โห
น่าสนุกเนาะ
เฮ้ยรุ่นใหญ่นะมันหื่นหลังเอ้ย
ใช่ ฮะ
รุ่นใหญ่นะมันหื่นหลัง
นะปนกบอกว่ามันขึ้นมาแล้ว
เออมันหึนแล้วยายเอ้ยเจ้ามาช้าไป
เขาก็เพิ่มมึงอยู่ยายเรามึงก็บ้า
โอ้ยายเอามากิน3-4 ครั้งแล้ว อู้นี่หน่อไม้งามมากเลย หน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ
ใช่ใช่
มันก็เลี้ยงคนทั้งปีแล้วมันออกตลอดเลยนี่นี่นี่
แล้วมันอยู่ใกล้ริมน้ำด้วย
นี่ริมน้ำมันยิ่งออกดี โอ้นี่นี่สองหน่อเลยนี่กันนี่สองหน่อเล็กๆนี่ เนี่ยไม้เลี้ยงน้องนี่เราปลูกในช่วงนี้มันจะ โอ้ย นี่
ฝั่งนู้นล่ะคะปนกไม่ออกแล้วหน่อไม้ดูให้หน่อย
โอ้ย
ตอนไม่เป็นเลย
เขาเอาย่มมามือละรอบสองรอบปู่
มีค่อยคนเดียวที่ไม่กล้าลง
แม่น
มาลงแม่เบ้น
บอ
<laughs> เอาก็ซื้อถุงเท้าสิ
สลิงข่อยมันน้อยพูด
ตัวแม่นความสลิงพาจิมจิอยู่
มันน้อยมันก็ไม่ได้เนาะมันน้อยพูด
โอเค
ว่าจะไปหาเห็ดก็ดี
อัน นี้เพราะว่าเราปลูกสูงคนน่ะมันเอาลงไปตื้อ
พวกเขามาซ่อนก็มาซ่อนลำยาย
พอดีแล้วพวกมันแตะก่อ
แต่
เห็นว่าอันนั้นแล้วพัดมันก็ละเจือนลงไปตื้อวุ้น
เนาะโหยมันก็เจือนลงมาพี่เนาะ
แต่ได้พอจำเราบ่อยู่กระยังนะ
นี่
พี่บอกแม่นความ
หาอีกหาอีก
หาอีกหาอยู่นี่แหละ
ซ่อนไปซ่อนมา
ปลาช่อนไปเลยเมืองใหญ่ทุ่มไปเลย
ซ่อน
เอาช้อนนี้ก็พอแล้ววะ โอ้เห็นเจ้ามาช่วงหลังนั่นน่ะร้องเพราะแถวนี้ก็พ่อได้กินอยู่ได
ไม่หนีล่าเว้าแล้วมา
โอ้ย มันหมดแล้ว
ชวนอยู่นี่นะเนาะยัง
มันขึ้นหมดแล้ว
เฮ้ยห้างสิหกพอที่อยู่ไหน
ไร มันละอยู่ทางในไปละ
เนาะมันหกเนาะ
แม่นดู
เออเพราะว่าทางคุณเด้
ทางเอ้า
ป้ารัดพี่รัดคุณดู
ผู้ใหญ่ผ้าเล่าบ่เฮาปะเล่าคุณมันละได้ทุกคนยังมีหื้นทั้งเทิงบนน่ะ
เราก็คือคอยชมอยู่คอยเป็นยานหลง
แสดงว่าได้อยู่ดอกเพราะว่าคนไม่ได้หื้น
เนาะเวลาชอนสิ
คนไม่ได้คนไม่ไปนะมันละได้มันละไปจุ่มอยู่พุ่นละ
มาที่นกนี่เฮ้ยตัวนี้
บางบ้านก็ลูกกบอยู่ได้
หาคนมาชอนดูมันก็เตะเนาะ
แมนโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะก็ความอุดมสมบูรณ์หลังบ้านช่างใหญ่นะคะเนาะก็หาอยู่หากินกันไปเมาะๆแม่ๆนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมีแผนไปกันต่อ นี่ออกดีมากเลยหน่อไม้นี่
เถียงนาในตำนาน
<laughs> โอ้นี่ออกดีจะเป็นเอ้ยหน่อไม้นั่นนี่เป็นสะออน
แตกคุก